หากพูดถึงอสังหาริมทรัพย์ประเภทคอนโดมิเนียมในจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับชั่วโมงนี้คงต้องคอนโดพลัสครับ วันนี้ครับเรามีคอนโดมิเนียมนะครับเป็นประเภทห้องสตูดิโอฝากกับทางบริษัท อี อาร์ เอ มานำเสนอทุกคนกันนะครับและจุดเด่นของคอนโดพลัสที่นี่ก็คือย่านใจกลางเมืองครับใกล้ทั้งกับโรงพยาบาลสุราษฎร์ธานีใกล้ทั้งพาณิชย์มหาวิทยาลัยตาปีย่านนี้นะคือเป็นย่านทำเลทองอย่างแท้จริงนะครับไม่ว่าจะเป็นหมอพยาบาลนักเรียนนักศึกษาเนี่ยอาศัยอยู่คอนโดพลัสกันเยอะมากๆเลยทีเดียวแล้วก็คอนโดพลัสที่นี่นะครับจุดเด่นก็คือความร่มรื่น facility ที่มีให้ก็ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซักเอ่ยมีในส่วนของส่วนกลางที่จะเป็นสระว่ายน้ำแม้กระทั่งฟิตเนสเนี่ยเรียกว่าเพียบพร้อมสำหรับคอนโดพลัสครับ และเราขึ้นมาบริเวณชั้นสี่นะครับมาดูห้องสตูดิโอที่ลูกค้าฝากขายกันเชิญทางนี้ครับ ยินดีต้อนรับครับนี่คือสตูดิโอคอนโดขนาดไซส์สามสิบตารางเมตรนะครับก็ประกอบด้วยห้องนั่งเล่นโซนด้านหน้าแล้วก็จะมีห้องนอนหนึ่งห้องนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของห้องน้ำ รวมไปถึงส่วนครัวกับฟังก์ชันของคอนโดพลัสที่นี่เนี่ยส่วนตัวผมชอบนะครับเพราะฟังก์ชันเนี่ยค่อนข้างแบ่งแยกชัดเจนแล้วก็ดูกำลังพอดีนะครับตู้เย็นนี่ให้ไปเลยนะครับรวมถึงไมโครเวฟมีซิงค์ล้างจานตรงนี้ทำกับข้าวเบาๆได้นะครับถ้าเราจะเพิ่มเตาไฟฟ้าสักหนึ่งตัวตรงนี้ก็ได้แล้วก็นี่ส่วนห้องน้ำตรงนี้นะครับ และนี่คือห้องสตูดิโอของคอนโดพลัสนะครับกับ สามสิบ ตารางเมตร หนึ่ง ห้องนอน หนึ่ง ห้องน้ำ ฟังก์ชันสวยๆ แบบนี้น่าสนใจไหมล่ะครับสำหรับใครที่มองหาทรัพย์ไว้ลงทุนทรัพย์นี้ก็น่าสนใจเช่นเดียวกันนะครับปล่อยเช่าได้ราคาเจ้าของขายแค่เพียง หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นนะครับใครอยากใช้ไลฟ์สไตล์ในเมืองพิจารณาคอนโดพลัสกันดูครับ สนใจติดต่อมาได้ที่ Jifera ศูนย์ หก สอง แปด เก้า สี่ สี่ หก หก เก้า ครับ